สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม T News UPDATE วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมเส้นทางช่องทางการทำมาหากินนะคะ ในช่วงของปากท้องชาวบ้าน หลายท่านกำลังมองหางาน หลายท่านตกงาน หลายท่านต้องการรายได้เพิ่ม หลายท่านอยากไปทำงานต่างประเทศ เราจะพาท่านไปชมที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนช่างไทย KTC ถนนลำลูกกาตำบลลาดสวาย คลอง4 ปทุมธานี วันนี้เรามีการทดสอบฝีมือแรงงานที่จะไปทำงานต่างประเทศกันค่ะ พบกับบอสสมชาตินาคบรรจง
ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทาง T News UPDATE นะฮะโดยคุณจิ๊บคันนายาว ได้มาทำข่าวเกี่ยวกับปากท้องชาวบ้านนะฮะ ผมนายสมชาติ นาคบรรจงนะครับเป็นผู้อำนวยการสถานทดสอบฝีมือแรงงาน KTC วันนี้สถานทดสอบฝีมือแรงงาน KTC ก็ได้มีบริษัทจัดหางานได้นำคนหางานเข้ามาทำการทดสอบกันเป็นจำนวนพันนะครับเป็นพันคน สิ่งที่คนหางานที่จะอยากจะไปทำงานต่างประเทศก็คือประเทศอิสราเอลซึ่งได้รับค่าตอบแทนในราคาค่อนข้างจะสูงอัตราเงินเดือนที่ไปทำในวันนี้ที่มาทำการทดสอบเป็นของบริษัทคาฟู ของอิสราเอลนะคุณสมบัติของผู้หางานที่จะเดินทางไปทำงานในโครงการของคาฟูประเทศอิสราเอลก็ ประกอบด้วยคนงานจะต้องมีอายุตั้งแต่ 24 ปีขึ้นไปถึง 44 ปีนะ อัตราเงินเดือนที่คนงานจะได้รับ ในประเทศอิสราเอลอยู่ที่โดยประมาณเฉลี่ยแล้ว 85,000 บาทขึ้นไป
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อทีวลิตถาพิมพ์ครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุ 37 ปีครับ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากหนองคายครับ
มาจากหนองคายโอ้อันดับต้นๆเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตกลงนี่เป็นมือปืนหรือเปล่าคะเห็นรหัส007ค่ะ
ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับเจมส์บอนด์ครับ
เจมส์บอนด์นะค่ะมาทดสอบฝีมือแรงงานเกี่ยวกับอาชีพอะไรคะ
ใช่ครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ
ใช่ครับ
ตกลงผ่านไม่ผ่านนะรอยยิ้มอย่างนี้
ผ่านครับ
แล้วรู้ความรู้สึกยังไงคะ
ก็ดีใจมากครับนึกว่าจะไม่ผ่านครับถามก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ถ้า เพื่อนพี่น้องอยากลองมา test ก็เข้ามาสมัครเข้ามาลองได้นะครับ ไม่มีอะไรยากถ้าเราตั้งใจนะครับ
บอกให้กำลังใจคนที่อยากจะมาว่ายากไหมคะ
ไม่ยากครับถ้าเราตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวมาดีครับ เราทำได้ครับ ประเทศไทยคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผม
แสดงรอยยิ้มอย่างนี้รู้สึกดีใจเลยนะคะ
ดีใจครับ
กลับมานี่จะลืมประเทศไทยไหมคะ
ไม่ลืมครับรักประเทศ
พูดไทยได้นะ
ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
จะไปประเทศไหนคะเนี่ย
ประเทศอิสราเอลครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้อง
ครับ ครับ ทีวลิตครับหรือชื่อเล่นชื่อทีครับ
จากจังหวัด
หนองคายครับ
หนองคายนะคะทีนี้อัปเดตต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ